บรรยากาศในปากคลองตลาดนะครับในซอย อะไรนะนี่ ตรงข้ามกับตลาดส่งเสริม เกษตรกรไทยนะ ออกไปก็จะเป็นถนนจักรเพชรนะปากคลองตลาด ตะกี้เข้าไปรับงานข้างในนะครับจะไปส่ง วิภาวดีนะครับ
อีก 40 เมตร เลี้ยวซ้าย
ไปส่งโรงพยาบาลวิภาวดี นี่นะครับ ออกมาตรงนี้ก็จะ เป็น ถนน จักรเพชรนะ
อีก 50 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนอัษฎางค์
แล้วเราก็มาเลี้ยวขวาเข้าถนนอัษฎางค์ ด้านซ้ายนี่เป็น
ตรงไปเรื่อยๆอีก 500 เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเจริญกรุง
คลองหลอดนะครับ คลองคูเมืองเดิมคลองหลอดนะ ทาง ลูกค้าเขาบอกไม่ต้องขึ้นทางด่วนนะครับ แต่เขาจ่ายเงินมาแล้วนะ เราอยากจะขึ้นเราก็ขึ้นนะ นี่ครับตึกแถวเก่าแถวบ้านหม้อนะครับนี่เขาเรียกว่าตึกบ้านหม้อนะครับสัญลักษณ์เขาเป็นรูปหม้ออยู่ ตรง จั่วด้านบนนะครับ ตึกแถวเก่ามากเลยนะครับนี่ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ของแท้เลยนะ ด้านขวานี่นะครับ
อีก 200 เมตร ให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
รับผลไม้นะครับเป็นส้มไปประมาณ10 กล่องนะครับ ก็กล่องไม่ใหญ่นะครับ
อีก 100 เมตร ให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
นี่นะครับด้านซ้ายเป็นคลองหลอดนะครับด้านขวานี่เป็น บ้านหม้อนะ คลองหลอดหรือว่าคลองคูเมืองนี่แหละ ตรงนี้เป็นแยกสะพานมอญ เลี้ยวขวาเข้าเจริญกรุง
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆ จากนั้นเลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจรที่สอง
ก็เก็บบรรยากาศกรุงเทพยามบ่ายนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับให้พี่น้องดู จาก ปากคลองตลาดนะครับ ตรงนี้เป็นแยกสี่กักพญาศรีนะครับด้านขวาจะเป็นบ้านหม้อนะ ตลาดบ้านหม้อนะครับ ตอกบำบัด ข้างหน้าจะเป็นแยก
100 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
เฉลิมกรุงนะครับ ช่วงนี้นักเรียนปิดเทอมนะครับรถก็จะดูโล่งๆหน่อยนะไม่ค่อยติดแต่ว่าสุขุมวิทนี่ยังติดเหมือนเดิมนะ เมื่อตอนกลางวันก็ไปติดแงกอยู่ที่สุขุมวิทนะครับ วิ่งงานเที่ยวหนึ่ง90 กว่าบาทติดเกือบชั่วโมงนะ
ตรงไปเรื่อยๆ อีก 400 เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบำรุงเมือง
จากแยกเฉลิมกรุงนะครับมาที่ถนนตีทอง แล้วก็จะไปเสาชิงช้านะครับ นี่ด้านขวานี่วัดสุทัศน์นะ
อีก 200 เมตร ให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับด้านขวา
อีก 100 เมตร ให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร 10 เมตร ให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
เสาชิงช้านะครับ
ตรงไปเรื่อยๆ อีก 800 เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนจักรพรรดิพงษ์ เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรให้ขับตรงไปเรื่อยๆ
วัดสุทัศน์นะครับด้านขวา ก็เป็นถนนบำรุงเมืองนะครับ พอดีกินข้าวด้วยนะครับก็เลย ไม่ได้พูด ถนนบำรุงเมืองนะครับ แต่เมื่อวานนี้ห่อกล้วยมานะครับ
สัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆจากนั้นเลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจรที่สอง
เอากล้วยมาครึ่งหวีนะเมื่อวานมากิน วันนี้เขาห่อข้าวเหนียวปิ้งนะครับ ให้2ห่อนะ แล้วก็ข้าวโพดนะครับข้าวโพดต้ม ตรงนี้เป็นแยกสำราญราษฎร์นะครับ ตรงไปก็จะไปแม้นศรี เราก็จะขับตรงไปเรื่อยๆนะครับไปเข้าพระราม6เลย ไปออกกำแพงเพชรโน่นนะ ถนนบำรุงเมืองนี่ก็เป็นถนนวิ่งรถทางเดียวนะครับ เป็นวันเวย์เหมือนกัน แถวนี้ก็มีแต่ตึกแถวเก่านะครับนี่ ฝั่งด้านขวานี่ก็ เป็นตึกแถว
200 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
2ชั้นครึ่งนะ นี่ด้านซ้ายนี่ก็เป็น 2ชั้น
100 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
เขาจะให้เราเลี้ยวซ้ายเราไม่เลี้ยวนะครับเราจะตรงไปเลย ตรงไปออกพระราม6เลยนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก1 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามที่ 6
ถนนบำรุงเมืองนะครับ ด้านขวาเป็นสวนมะลินะ
สัญญาณไฟจราจรให้ขับตรงไปเรื่อยๆ
ตรงไปก็แยกกษัตริย์ศึกโรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับ ไปปทุมวันได้นะเส้นนี้นะ
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรให้ขับตรงไปเรื่อยๆ
คลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า memory ใกล้จะหมดแล้วนะ เหลืออีกแค่ครึ่งนาทีเองนะครับ memory เต็มแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ใน วันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆ จากนั้นเลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจรที่สอง อีก 200 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายตรง